หลังจากที่วาดแบบกางเกงชิ้นหน้าออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป เดี๋ยวจากนี้จะพาวาดแบบกางเกงชิ้นหลังนะคะ มาดูที่จุดที่8ค่ะ จุดที่8ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย วัดจากจุดที่8นะคะ มาทางนี้ให้มีความยาว 5 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็มาร์กจุดเอาไว้นะคะ มาร์กจุดไว้เลยค่ะ จุดนี้ให้เป็นจุดที่ 23 นะคะ เห็นไหมคะ 23 นะคะ ต่อไป ที่จุด 23 ตรงนี้นะคะ วัดจากจุดนี้ค่ะ ขึ้นไปนะคะ ให้มีความยาว 2.5 เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ จุดนี้ให้เป็นจุดที่ 24 ค่ะ ลากจุดที่ 23 ไปหา 24 นะคะ โอ้ เดี๋ยวอันนี้เป็น ขอเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นปากกา เปลี่ยนเป็นปากกาธรรมดาแล้วกันนะคะ เพราะว่า ทำกระดาษทะลุนะคะ ตอนนี้ได้จุด 24 เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป มาดูที่ จุดที่ 9 ของชิ้นหน้าค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ จุดที่ 9 นะคะ วัดจากตรงนี้นะคะ ลงมาข้างล่างนี้ค่ะ ให้มีความยาว 1.5 เซนติเมตรนะคะ 1.5 เซนติเมตร มาร์กจุดเอาไว้ค่ะ จุดนี้ให้เป็นจุดที่ 25 นะคะ จากนั้น ขอเปลี่ยนสีปากกาหน่อย เพราะว่ามันจะ สีมันจะเหมือนกันหมดเลย เดี๋ยว ขอใช้เป็นปากกาแดงช่วยแล้วกันนะคะ วัดจากจุดที่ 9 ตรงนี้นะคะ ลงมาให้มีความยาว 1.5 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มาร์กจุดเอาไว้ตรงนี้ให้เป็นจุดที่ 25 ค่ะ จากนั้น ให้ลากเส้นนะคะ 24 มาหา 25 ตรงนี้นะคะ เดี๋ยว ตรงนี้เนี่ย ได้จุด 25 แล้วใช่ไหมคะ ลากจากจุดที่ 9 เนี่ยค่ะ ลงมาตรงๆเลยนะคะ ลากลงมาเชื่อมกับจุด 25 แบบนี้ด้วยนะคะ จากนั้น เดี๋ยวจุดตรงนี้ ให้ลากจุด 24 ข้างบนเนี่ยค่ะ ลงมาเชื่อมยังจุดนี้นะคะ ลากลงมาเลยค่ะ อันนี้แม่นุชจะขีดมือเปล่านะคะ เวลาทุกคนทำจริง ในแบบตัวจริง ให้ ใช้ไม้บรรทัดช่วยนะคะ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ 24 25 ต่อไปดูตรงนี้ค่ะ ตรงจุดตัดตรงนี้ ที่จุดตัดตรงนี้ให้เป็นจุดที่ 26 นะคะ ต่อไป เราไปดูกลับไปดูที่จุด 24 อีกครั้งค่ะ ที่จุด 24 เดี๋ยวจะทำเส้นเอวของกางเกงชิ้นหลังนะคะ ดังนั้น เอารอบเอวที่ เราวัดของตัวเองเอาไว้นะคะ มาคิดค่ะ ของแม่นุชอยู่ที่ 81 เซนติเมตรนะคะ ดังนั้น เอา 81 หาร 4 ได้ 20.25 เอาไปบวกกับ 3.5 ได้ 23.75 นะคะ หรือ 23 บวกกับอีก 7 มิลครึ่งค่ะ ให้ เอา 23.75 นะคะ ใช้ไม้บรรทัดค่ะ วัดจากจุด 24 ตรงนี้นะคะ มาทางนี้นะคะ แล้วให้อยู่บนเส้นนี้ค่ะ เส้นหลักตัวนี้ก็คือเส้นที่1นั่นเองนะคะ ก็คือเส้นที่1ตัวนี้อ่ะ ให้มันตกอยู่บนเส้นนี้นะคะ เส้นหลักเส้นที่1นี้นะคะอ่ะ วัดลงมาเลยค่ะ วัดจุดนี้มา 23.75 นะคะ ตกลงมาตรงนี้พอดีนะคะ มาร์กจุดเอาไว้ค่ะ มาร์กจุดเอาไว้ ตรงนี้ให้เป็นจุดที่26ค่ะ จากนั้นก็ ลากจุดที่24มาหา26ตรงนี้นะคะ ลากมาเลยค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ เป็นจุดที่27นะคะ26ใช้ไปแล้วอ่ะขอเปลี่ยนชื่อเป็น27นะคะ ได้เส้นเอวของชิ้นหลังเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ ต่อไป เดี๋ยวมาดูที่ เส้น26นะคะ26ตรงนี้นะคะ เราจะมาทำระยะสะโพกของชิ้นหลังกันค่ะ ในที่นี้เป็นสัดส่วนของตัวแม่นุชเองนะคะ สะโพกของแม่นุชอยู่ที่91เซนติเมตรนะคะ เอา91หาร4ค่ะ ได้ 22.75 บวกกับอีก 3.5 เซนติเมตรนะคะ ได้ออกมาคือ 26.25 ค่ะ ให้วัดจากจุดนี้นะคะ จุด 26 นะคะ วัดจากจุดนี้เลย มาทางนี้นะคะ ให้มีความยาว 26.25 ค่ะ มาร์กจุดเอาไว้เลยค่ะ จุดนี้ให้เป็นจุดที่ 28 นะคะ แล้วก็ ลากเส้นเชื่อมมาหา 28 ค่ะ ได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ 27 มาหา 28 ต่อไปมาดูเส้นนี้ค่ะ เส้นนี้ก็คือเส้นที่ 6 นั่นเองนะคะ จุดตัดตรงนี้ให้เป็นจุดที่ 29 นะคะ แล้วก็ลาก 28 ลงมาเชื่อมหา 29 ตรงจุดนี้นะคะ มันจะพอดีกันนะคะ ต่อไป เดี๋ยวเราจะมาทำช่วงเป้าของชิ้นหลังกันนะคะ ส่วนด้านหลัง ก็คือตามอย่างนี้แล้วนะคะ ถ้าในแบบจริงมันจะไม่หักแบบนี้นะคะ อันนี้มันจะไม่หักแบบนี้นะคะ มันจะ สวยงามกลมกลืนไปกับเส้นนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปทำ ด้านหน้าของชิ้นหลังกันค่ะ มาดูที่จุดที่9นะคะ จุดที่9ตรงนี้ จุดที่9ตรงนี้ แล้วก็ที่5ตรงนี้นะคะ วัดลงมาค่ะ วัดจากจุดที่1ลงมาค่ะ มาถึงจุดที่5มีความยาว 26.25 เซนติเมตรนะคะ ของแม่นุชนะ ดังนั้นแม่นุชก็จะวัดคู่ขนานลงมานะคะ ด้านนี้ให้มีความยาว 26.25 มาร์กจุดเอาไว้ แล้วก็ลากจุดที่5ตรงนี้ออกไปเชื่อมนะคะ ให้มันยาวๆแบบนี้ปล่อยทิ้งไว้ค่ะ ลากอย่างนี้ยาวๆปล่อยทิ้งไว้นะคะ ต่อไป มาดูที่ จุดที่9จุดที่9วัดลงมาตรงนี้ 1.5 เป็นจุด 25 ซึ่งเมื่อกี้เราได้ทำทิ้งเอาไว้แล้ว ต่อไปให้มาดูนี่ค่ะ เส้นที่5ด้านทางนี้นะคะ วัดลงมาค่ะ 1.5 เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ แล้ว มาที่จุด 25 ตรงนี้ วัดจากตรงนี้นะคะ 25 มาทางนี้ให้มีความยาว 9 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ให้มัน ตรงกับจุดตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นจุดตรวจสอบของเรานะคะ เมื่อตรงกันแล้วก็มาร์กจุดเอาไว้ค่ะที่ 9 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ ลากเส้นเชื่อมหากันค่ะ จุดตรงนี้ให้เป็นจุดที่ 30 นะคะ ต่อไป ให้ ใช้ นกแก้วนะคะ มาช่วยวาดนะคะแม่นุชจะใช้นกแก้วมาช่วยวาดนะคะ วางใต้เส้นจุด ที่ 26 นะคะประมาณนี้นะคะ แล้วก็มันก็จะมาถึงประมาณตรงนี้ แล้วก็วาด โค้งเป้าหลังค่ะ ถ้าเราวาดได้สวยได้ถูกต้องเราวางได้ถูกต้องนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ อันเนี้ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือ จะเห็นชัดเลยว่ามันแบบเว้นระยะนะคะ เว้นระยะ ดูแล้วสวยงามนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราโค้งตรงเป้าเนี้ย ได้ไม่ได้องศา มันตรงเนี้ยมันจะเบี้ยวเบี้ยวไปนะคะ ระยะที่เราเห็นด้วยตาเปล่าของเรานะคะ เส้นเป้าชิ้นหลังกับชิ้นหน้าค่ะ มันจะดูแปลกๆนะคะ ต่อไปให้มาดูจุดที่ 20 ค่ะ ตรงนี้นะคะ วัดจากจุดที่ 20 จุดนี้เลยค่ะ จุดตัดตรงนี้นะคะ มาทางนี้ให้มีความยาว 4 เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ จุดนี้ให้เป็นจุดที่ 31 ค่ะ จากนั้นก็ ให้ใช้ ไม้บรรทัดโค้งนะคะ วางที่จุด 30 ค่ะ แล้วก็ 31 นะคะ แล้วก็ ขีดลงมาเลยค่ะ ต่อไป มาดูที่จุด 18 ข้างล่างค่ะ วัดจากจุดนี้นะคะ จุดที่ 18 ออกมาทางนี้ให้มีความยาว 3 เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ จุดนี้ให้เป็นจุดที่ 32 ค่ะ แล้วก็ลาก 31 เชื่อมมาหา 32 ให้เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้ชิ้นหลัง ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้แม่นุชก็ ลากมือนะคะ ไม่ได้วัด ดังนั้นก็จะกะเอา มันก็เลยจะดูแปลกๆ แบบยื่นมาเยอะนะคะ ในความเป็นจริงแบบจริงนะคะ มันจะไม่ได้ยื่นมาเยอะขนาดนี้นะคะ มันก็จะออกมาจากตัวนี้แบบประมาณนี้ สวยๆค่ะ สวยๆ อันนี้ก็จะเป็น วาด สาธิตจำลองให้นะคะ โดยใช้ระยะจริงนะคะ เอามาย่อส่วนลงใน กระดาษ A4 เพื่อให้เห็นภาพรวมของการวาดทั้งหมดนะคะ สำหรับการทำชิ้นหลังก็ จบเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับวิธีการนำเอาไปใช้นะคะ จะเห็นว่าชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ ใช้ส่วนตรงนี้ซ้อนกันอยู่ ดังนั้นหลังจากที่เราวาดเสร็จเรียบร้อย ตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ เอาไปลอกลงในกระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะ วิธีลอกก็คือ แม่นุชนะคะก็จะ นำกระดาษมาอีกแผ่นหนึ่งมาวางไว้ด้านล่างนะคะ แผ่นนี้ก็วางด้านบน แล้วก็ กดรอยชิ้นหน้าค่ะ กดรอยตามรอยสีแดงเลยนะคะ นี่ค่ะ กดรอยชิ้นหน้า ให้อยู่ ชิด ด้านซ้ายมือนะคะ ของตัวกระดาษด้านล่างนะคะ จะได้มีพื้นที่สำหรับ ลอกตัวชิ้นหลังลงไปนะคะ เมื่อตัวชิ้นหน้าเสร็จเรียบร้อย แม่นุชก็จะ ขยับมาแล้วก็ ลอกตัวชิ้นหลัง เวลาที่เราลอกลงบนกระดาษรูฟ คือมันจะต้องหันหัวสลับกันนะคะ ไม่อย่างนั้นมันกระดาษจะไม่ค่อยพอค่ะ ก็คือถ้าชิ้นหน้ามันหันหัวทางนี้ ชิ้นหลังเวลาเราจะลอกลงกระดาษ ชิ้นข้างล่างนะคะ เราก็จะต้อง ด้านนี้ก็จะต้องเป็นปลายขาของชิ้นหลังแทนนี้นะคะ ด้านนี้มันจะได้มีพื้นที่กว้างมากพอนะคะ คือมันจะต้องสลับกันนะคะ จะได้ลอกออกมา พอลอกออกมาเสร็จ เราก็ ตัดแบบตัวนั้นไปใช้ ทำกางเกงใส่ได้แล้วค่ะ สำหรับตัวชิ้นหลังนะคะ เวลาตัดก็เนี่ยค่ะ เวลาลอกนะคะ ลอกตามเส้นนี้เลยค่ะ ใช้ขาเดียวกันนะคะ นี่ก็มาขานี้ มาเส้นข้างหลังนี้ เพราะว่าเป็นของชิ้นหลัง มาตรงนี้ มาเลยค่ะ มาโค้งนี่ เวลาเราลอกเราก็จะลอกชิ้นหลังแบบนี้ลงมานะคะ ลอกได้เสร็จเราก็จะตัดตามรอยที่เราลอกออกมาใช้นะคะ